มือเพิ่นพูดปกติมาเอาตัวที่ทะเลาะกันไป ม่วงพักการไม่แลนเดินหนักก็ ของแลนมาแมงเลยวะ ถ้ายึดรถเก๋งถอดแล้วก็จอดฟัง ดึงเบรกมือมันลงไว้เลย ไปแมง มา พูดก็คือตาย
โอ้ยบ่ได้
ตาตาห้ามก็บ่ได้ก็ สามเดือน
พ่อครับเท่าใดครับ คู่นี้เท่าใดครับ
พ่อเข้มพ่อเข้มเท่าไรคู่นี่ คู่ใหญ่ๆนี่
ผู้นี้มันอุ้ย
คู่นี่
เห็นบ่ย่างมื้อนี้ร้อยเทื่อจนจนจนสิบ่นั่นเลย
อืม ครับพ่อ
มันบ่แม่นตัวละสี่หมื่นคือตะกี้ดอกซุมื้อถืออยู่
ได้งามอยู่นะ แม่นครับ มันถูกลงแม่นบ่ครับ
ถือหลายตะกี้ก็ตัวสี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นล่ะ
ถือเองมันดอกเศรษฐกิจเฮาบ้าน
อืม ไปตามเศรษฐกิจบ้านเฮา
ตรงนี้เจ็ดหมื่นกว่าอยู่คู่นี่ เพราะอาจารย์ตัวนึงหกพันน่ะ
มันมันลงเป็นตามช่วงมันบ่ครับ
ตัวนึง
หรือว่าจั่งใด
คนบ่มีเงิน คนกำลังซื้อบ่มี
กำลังซื้อมันน้อย
แม่นมีแต่ผู้อยากขาย ไทบ้านมีแต่ผู้อยากขายบ่มีเงินบ่ได้หากินมึงสองสามปี
อ๋อ
เงินบ่มี
เพิ่นเพิ่นคือว่ามีงัวงัวจากทางประเทศนอกเข้ามานำ
หนี้มันหลาย
มันแม่นอยู่บ่ครับ
ห้วยแม่นดอกประยุทธ์ของเขาเอา
เกี่ยวบ่ อ๋อ
ว่านอกเขามาขายเนาะ
ของงัวนอกเขามาขาย
บัดบัดคนบัดเวียดเขามาซื้อเขาไปเวียดเขาได้บัดตัวมัน
นั่นตัวนั้นจ่ายไปลงหันเดี๋ยวหกพันตัวไหน
ครับ
ตัวนี้มันตกพันแปดพันกว่า
อ๋อ ครับ โอ้ งาม งามเนาะครับ สองคู่นี้ โอ้ งามงามงามอยู่พ่อ
เบิ่งเอาขึ้นไปเบิ่งเอา
โอ้ ตัวในตัวในหกพันติ
ทำสนใจเบิ่ง ตัวนั้นก็จ่ายเขาไปหกพันมาเนี่ย
อืม งาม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 แรง
ตัวไหน ตัวนี้มันแปดพันไป
ครับ พ่อมาตลอดอยู่บ่ครับ มาเอาตลอด
แม่ แม่น วันพุธนี่มามาพ้อกันก็ได้เขาบ่ซื้อให้วันพุธ
อันนี้เรา เราเอาไปไปเรา ครับ
วันพุธมาตัวนี้เขาแปดห้าตัวนั้นนั่นเขาซื้อหกพันก็จะเอาหกห้า
อืม ครับ
เออ
เอาเอามาขุนต่อแล้วก็ขายต่ออีกแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ โอ้
กำไรคือขายตัวละสี่ห้าร้อย
ครับ ควาย ควายนี่แพงกว่ากันบ่ครับพ่อ
จักบ่จักบ่ได้เข้าไปในข่วย้
โอ อ๋อ นี่มีแต่งัวแม่นบ่ครับอยู่นี่
นี่ทั้งหัวบ่ขาย
อืม
ข่วยมันอยู่อยู่ช่วงนั้นอยู่ใต้ใต้ห้านลงไปหันข่วยงัว
ครับ อ๋อ
งัวอยู่แนวนี่ข่วยอยู่ใต้
มาทีแรกเพิ่นเพิ่นหมดมื้อบ่ครับอยู่นี่หรือว่าเพิ่นหมดมื้อบ่ครับ ตลาดเพิ่นเปิด
บ่บ่มื้อแล้ว
บ่หมดมื้อ
มาซ้ำนี่ก็เมื่อแล้ว
อ๋อ
วันพุธก็มาอีกคือกัน
โอ้ครับเดี๋ยวสิเข้ามาเดี๋ยวสิเข้ามาอีกครับผม
มีซื้อไว้เถียงเขาเราเถียงเขาหายแต่ว่าเขาเบิดเงินก็เลยบ่ซื้อเอาเมื่อซะก่อนแต่มาขายเขาบ่ได้อยู่หรอกม่วงม่นี่
อ๋อ ครับ
แปดหาหกหาบ่อยู่หรอก
โอ้ งามงามงามครับสิเมือแล้วบ่พ่อนี่
สิเมื่อเด้
โอ้ครับครับขอบคุณหลายๆครับครับผมครับโอ้งามงามงามขึ้นรถไปแล้วพี่น้องโอ้ตัวนี้ก็งามแรงโอ้น้อยๆพี่น้องงัวแดงตลาดวายแล้วพี่น้องสิสิกลับแล้วบ่ครับนี่อ๋อคันคันนี้แม่นบ่ครับนี่แม่นบ่ครับเต็มแล้วพี่น้องเต็มแล้วงามมีแต่ตัวงามพี่น้องงัวราคาลงครับอ๋อตะลิโตนคือจ่อยนะหาน้ำกินบ่มีขี้เต็มหลังอยู่หาน้ำกินบ่มีน้ำกินงัวสิตายน้ำขี้ติดหลังมาเลยครับไปแล้วขี้ติดหลังไว้แล้วขี้ติดหลัง งัวแม่ลูกพี่น้อง ไปแล้วแม่ลูก มาเทื่อแรกนะครับพี่น้อง ตลาดงัวอำเภอวารินนะครับ บ้านยาง ตำบลบุ่งไหม แม่ลูก